สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องลิซ่าอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะจ๊ะ แต่รอบๆน้องลิซ่าของเรานั้นเคลื่อนไหวเป็นว่าเล่นเลยนะจ๊ะ เริ่มจากคนที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นโอปป้าที่คอยดูแลลูกสาวของเรามาตลอดนะครับ ก็คือพี่เมเนผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าจะปรากฏตัวกี่ทีก็ต้องมีพี่เขาเนี่ยแบกกระเป๋าทีเดินดูแลความปลอดภัยคอยแบบไม่ให้ใครเข้าใกล้มาทำอันตรายน้องเราได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่บอดี้การ์ดแล้วกันเนอะไม่เรียกว่า manager แล้ว เรียกว่าเป็นพี่บอดี้การ์ดคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าพี่วองเจนั่นเอง เขามาอัพ IG ส่วนตัวเป็นรูปภาพการได้ไปเที่ยวประเทศไทยของเรานะจ๊ะ แล้วก็ภูมิใจในหลาย ๆ moment ตั้งแต่ moment ที่กินไข่นกกระทาบนรถที่ซึ่งคนที่ถือเนี่ยน่าจะเป็นน้องลิซ่าหรือเปล่าเพราะมือสวยขนาดนี้นะจ๊ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพที่น้องลิซ่าเนี่ยไปงาน True ID นั่นเองเนาะก็เดินดูแลประกบอย่างดีนะจ๊ะไม่ให้ใครมาย่างกรายน้องลิซ่าเราได้นะครับส่วนวิดีโอตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็เพราะว่าเป็น4วินาทีสั้นๆ แต่บ่งบอกอะไรหลาย ๆ อย่างว่าเฮ้ยน้องลิซ่าของเรานั้นน่าจะเป็นการแบบเลี้ยงน้ำพี่เมเนแบบว่าเดินเหนื่อยๆร้อนๆประเทศไทยมันร้อนเนาะก็เลยให้กินน้ำปั่นของพี่แม่ค้าสุดน่ารักคนนี้ซะหน่อยนะจ๊ะซึ่งถ้าดูจากสีน้ำแล้วเนี่ยน่าจะเป็นน้ำแตงโมหรือเปล่าเพราะว่าน้ำแตงโมเนี่ยมันมีความชื่นอกชื่นใจหากินได้ง่ายๆในประเทศไทยกันด้วยนะครับแล้วแตงโมประเทศไทยของเรานั้นหวานอย่างแน่นอน <laughs> น้องลิซ่าเนี่ยตกคนเกาหลีเนี่ยมาอยู่ในไทยด้วยอาหารไทยด้วยนะจ๊ะซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังดีๆจะได้ยินเสียงน้องลิซ่าเนี่ยหัวเราะด้วยแล้วก็พี่แม่ค้าของเราเรียกว่าน้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยจ้าเดี๋ยวแอด slow motion ให้ฟังด้วย ดูเหมือนว่าพี่ manager ของเรานั้นจะอยู่ดีกินดีนะจ๊ะแล้วเพราะว่าเขาก็ดูแลน้องลิซ่าของเราอย่างดีก็ดูแลกันไปดูแลกันมาเนาะในหน้าที่ของตัวเองที่จะดูแลกันได้นะจ๊ะในความเป็นแม่งานของเรานั้นที่บอกว่าพาทั่วเที่ยวไทยแล้วนั้นไม่คิดว่าจะมี moment นี้หลุดออกมาด้วยนะเนี่ย ก็เป็น moment น่ารักน่ารักอีก moment หนึ่งนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่น้องลิซ่าของเรานั้นมีผู้ติดตามบน IG นะครับ95 ล้านคนกันแล้วยินดีไปแล้ว1กลุ่มแล้วก็ทางสำนักงานข่าวของนาเวอร์เกาหลีก็ออกมายินดีล่วงหน้าเหมือนแบบเกินหน้าเกินตามากๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะอวยอะไรกันนักหนาอวยจนเอสเนี่ยงงแล้วหนึ่งนะสมัยก่อนมีที่ไหนข่าวน้องลิซ่าบนเว็บเกาหลีไม่มีเดี๋ยวนี้หรอโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยน้องลิซ่าขยับตัวนิดนึงก็มาอวยกันแล้วนะจ๊ะล่าสุดเขาก็มาประกาศล่วงหน้าไปเลยว่าการเข้าถึงผู้ติดตาม 95 ล้านคนบน Instagram เป็นสถิติแรกในหมู่คนดังที่ใช้งานในเกาหลี จากสถิติของ Guinness World Record นี้ สร้างสถิติโลกสำหรับศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ของ K-POP กันเลยทีเดียวนะครับ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ตะกี้แอดก็คือนำเข้าเสียงนักข่าวมาเลยเพื่อนๆนะไม่ได้มีการพากเพิกอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ เพื่อให้มันชัดเจนแล้วก็ฟังดังๆนะจ๊ะ เบอร์หนึ่งของเกาหลีเนี่ยจริงๆก็เป็นมานานสักพักนึงแล้วนะใครๆก็รู้ แต่ว่า100 ล้านแรกนั้นน้องลิซ่าได้มาอยู่ในกำมืออย่างสวยสดงดงามจริงๆนะครับ ก็เป็นศิลปินระดับโลกอะเนาะ ใครก็ต้านทานไม่อยู่ <laughs> ปรบมือ
No like
อ่ะแล้วส่วนอีกวิดีโอนึงนะครับที่แอดจะเอามาฝากท้ายคลิปนะครับก็คือเป็นช่างทำเล็บคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเฮ้ยมีฝีมือแต่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้นแต่น้องลิซ่าไม่รู้ไปรู้จักเขาได้ยังไงแอดก็ไม่มั่นใจว่ายังไงแต่ไปดูใน TikTok ส่วนตัวเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ 2,193 คนนะครับเขาก็อัพผลงานของเขาเนี่ยลงใน TikTok เป็นจำนวนมากแล้วก็มีแต่ผลงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยน้องลิซ่าของเรานั้นก็เหมือนไปเรียกเขาเนี่ยมาทำเล็บให้หน่อยเพราะน้องลิซ่าต้องการผลงานที่เข้าถึงง่ายๆไม่ต้องยากเกินไปนะครับซึ่งช่างทำเล็บคนนี้นะครับเขาน่าจะพำนักอยู่ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนั่นเองจ้าอ่ะไปดูคลิปวิดีโอตรงนี้ปิดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะช่วงนี้น้องลิซ่าก็เงียบๆน่าจะพักผ่อนเต็มที่แล้วแหละเพราะว่าบินไปบินมาเมื่อวานก็ไม่ได้พักเลยนะไปเที่ยวคอนเสิร์ตของ G Idol แล้วก็ Bruno Mars พอมาวันนี้ก็นอนดูหนังฟังเพลงที่บ้านก็ได้ชิลๆบ้างก็ได้น้องลิซ่านะกินให้อิ่มนอนหลับให้เต็มที่ทั้งวันไปเลยนะจะได้ไม่ต้องมาเป็นห่วงว่าน้องลิซ่าผอมไปหรือเปล่าหรือจะเป็นหวัดเป็นไข้ไหมเพราะไม่ได้นอนพักนะจ๊ะตอนนี้ก็น่าจะได้พักกันแล้ววันนี้นะครับก็มารอดูพรุ่งนี้ว่าคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงกันนะจ๊ะที่อัคแลนด์คืนนี้จะบินไหมอะไรยังไงเรามาติดตามกันต่ออีกทีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย